ให้คุณได้เป็นเจ้าของรถยนต์ BMW ได้ง่ายขึ้นนะครับผมต้องมาที่นี่เลยครับ BMW Amorn Prestige สาขารังสิตนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางรถยนต์ BMW รถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อยการันตีคุณภาพหรือเรียกว่ารถ demo car ครับ รถยนต์ บี เอ็ม ทุกคันที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับได้ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพของ BMW แล้วทุกคันนะครับผมก่อนจะนำส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านครับ เรามาเริ่มต้นที่รุ่นยอดนิยมกันก่อนเลยครับ
BMW เอ็กซ์ หนึ่ง xDrive ยี่สิบ ดี M Sport สีขาวเบาะมอคค่า เปิดราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอ็กซ์ หนึ่ง S-Drive ยี่สิบ ดี X-Line สีดำเบาะมอคค่า ราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอ็กซ์ สี่ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport สีขาวเบาะแดง ราคา สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสามศูนย์ อี M Sport สีขาวเบาะคอนยัก ราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าสองศูนย์ ดี M Sport สีดำเบาะคอนยัก ราคา สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกสามศูนย์ ไอ M Sport แอล ซี ไอ รุ่นใหม่ สีคาร์บอนแบล็คเบาะคอนยัก ราคา สามล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ โชว์รูม BMW Amorn Prestige สาขารังสิตแห่งนี้ กำลังจะขยายพื้นที่โชว์รูมอีกหนึ่งเท่าตัวหรือขนาด สอง ไร่เศษๆทั้งในส่วนของงาน service ลูกค้า รวมไปถึงพื้นที่การจัดแสดงรถยนต์ BMW รุ่นต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ให้สมกับคำที่ว่า นี่คือศูนย์รถยนต์ BMW ที่ใหญ่ที่สุดในย่านรังสิตและปทุมธานี
หากคุณกำลังตามหารถยนต์ BMW กับข้อเสนอที่เร้าใจ การ service ที่ได้รับมาตรฐานรวดเร็วทันใจ และรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อยการันตีคุณภาพ BMW Premium Selections นึกถึงเราสิครับ BMW Amorn Prestige